สวัสดีค่ะพี่น้อง แล้วก็มาพ้อกันอีกแล้วนะจ้า ผ่านช่วงเลือกตั้งสิบ่เว้าฮอดเป็นไปบ่ได้พี่น้องเอ้ย ช่วงเลือกตั้งเป็นช่วงเวลาที่คนไทยไปใช้สิทธิ์เนาะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงในหลายพื้นที่ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ให้เห็นอิหยังหลายๆ อย่าง อย่างเช่น ที่ธัญบุรีสุดท้ายแล้ว คดีความนู่นนี่นั่นก็บ่สามารถที่จะบั่นทอนอำนาจของเขาได้ และก็คนในท้องที่ก็ยังคงเลือก โดยการให้สัมภาษณ์ ข้อยมีความรู้สึกว่าโยนความผิดให้กับกัน จอมพลัง โดยที่บ่โยนความผิดให้ลูกตัวเองเลยว่าเฮ็ดสันดานแบบนั้นได้ยังไง คือข้อยก็เข้าใจแหละเนาะ เขาเป็นพ่อ เขาเป็นพ่อกับลูก เขาก็ต้องเข้าข้างลูกเขาเป็นธรรมดานั่นล่ะ แล้วเขาก็เว้าฮอดการที่เขาพยายามที่จะไปชดใช้โน่นนี่นั่น แต่บ่ประสบผล เพราะกันบ่ยอมให้เขาได้ใช้ได้ชดใช้หรือว่าอิหยังประมาณเนี้ย คือเว้าง่ายๆ ว่าโยนความผิดให้กับคุณกัน จอมพลังนั่นล่ะ บ่ได้โยนความผิดให้กับเจ้าของ แล้วบอกว่าเจ้าของนี่พยายามที่จะเข้าไปเยี่ยมเยียนกว่าสี่เทื่อ โดยเอาสื่อ เอาทีมงาน เอาช่างกล้องของตัวเองไป ซึ่งมันดูเจตนาเหมือนไปคุกคามมากกว่าในหลายๆ ขั้นตอนที่ไป มันดูเหมือนมัดมือชกกับผู้เสียหายมากเกินไป ข้อยก็เข้าใจคุณกันว่าพยายามซ่อยเหลือเหยื่อผู้ประสบเหตุเนาะ แต่เบิ่งพวกนี้มันมาสัมภาษณ์ติล่ะ แล้วประชาชนหลังจากเลือกตั้งก็ได้พวกนี้มาเฮ็ดงานคือเก่า ก็แสดงว่าพื้นฐานอำนาจของครอบครัวเขามันเยอะอีหลี ถึงแม้ว่านายใหญ่หลายๆ คนจะบ่ได้ลงมาซ่อย แต่คนท้องที่ก็ฮัก แล้วก็มีบางเขตที่ว่าเป็นถึง สจ. โน่นนี่นั่น แต่ทำร้ายร่างกายตำรวจ ซึ่งเขาแค่เตือนเรื่องถ่ายรูปเฉยๆ ซึ่งแสดงถึงความแบบ ก็บ่ฮู้ดอกว่าเป็นนักการเมืองหรือว่าเป็นนักเลง แต่ว่าลูกน้องหกคน ว้าว ฉ่ำ หลังจากนั้นก็อย่างว่าล่ะ รองผู้กำกับหรือผู้กำกับนี่แหละ ก็ได้ตัดสินใจ โอเค เอิ้นเข้ามา เพื่อที่จะดำเนินคดีกับ นั่นล่ะ ข้อยบ่เข้าใจว่า คนเฮานี่เวลามันมีอำนาจนี่มันเฮ็ดได้ซุอย่างอีหลีเนาะพี่น้อง มันเฮ็ดได้ซุอย่างอีหลี มันบ่สนใจถูก บ่สนใจผิด บ่สนใจกฎหมายของบ้านเมืองเลย หรือว่าบ้านเมืองนี่เดินมาในจุดจุดใดที่เฮาเองก็ยังแบบว่า ฮะ ฮะ แทนที่ว่ายุคสมัยเปลี่ยน ยุคสมัยใหม่ไปเรื่อยๆ แล้วการพัฒนาสภาพจิตใจ การเฮ็ดตามกฎหมอกฎหมายของประชาชน ของประชากร หรือของนักการเมือง หรือของคนที่มีอำนาจทั้งหลาย จะอยู่ในกฎในระเบียบมากขึ้นบ่ เหลวเป๋ว สำหรับในมุมมองข้อย คำว่าเหลวเป๋ว ข้อยบ่ฮู้คำว่าเหลวเป๋วนี่สมควรใช้กับอิหยัง แต่คิดว่าพี่น้องคงจะฮู้ดีว่าเหลวเป๋วใช้กับอิหยัง ข้อยบ่ได้บอกว่ากฎหมายบ่ดี กฎหมายบ่เข้มแข็ง แต่ข้อยรู้สึกว่าคนรักษากฎหมายเอื้อมากกว่า เอื้ออิหยังก็ต้องไปเบิ่งกันล่ะเนาะพี่น้อง โอ้ย ประชาชนอย่างเฮานี่บ่ต้องเว้า แนมตาก็ฮู้ใจเนาะพี่น้องเอ้ย บางทีข้อยก็รู้สึกว่าซุมื้อนี้เครื่องแบบตำรวจ มันเป็นเครื่องแบบที่สมัยแต่ก่อนเฮาเรียกว่าศักดิ์สิทธิ์ เวลาเหมือนกับว่าเด็กน้อยเฮ็ดผิดจะเอาไว้ขู่เด็กน้อย เอาไว้นั่นไว้นี่ เวลาคนได้ยินก็สิตื่น ก็สิย้าน ก็สิกลัวเกรง แต่ซุมื้อนี้บ่แม่นล่ะพี่น้องเอ้ย ซุมื้อนี้เห็นแต่เครื่องแบบย่างมานี่ก็ถอนหายใจเฮือกแล้วเด้พี่น้อง จักว่าเป็นหยัง ก็อาจจะเกิดเพราะว่าการเสพข่าว เลยเฮ็ดให้อคติกับตำรวจโดยรวมเนาะพี่น้อง ซึ่งหลายๆ ตำรวจหลายๆ คน เขาก็ดี เขาก็ปฏิบัติหน้าที่อยู่ แต่ลางเทื่อการที่เจอตำรวจที่ปฏิบัติบ่ดี มันก็เฮ็ดให้บั่นทอนตำรวจที่ดีๆ เฮ็ดให้ประชาชนตั้งแง่มอง แล้วก็หลายเคสหลายหยังก็มีแต่ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ในการซัพพอร์ตเนาะ ซัพพอร์ตผู้ใดก็ว่ากันไป เฮาก็ฮู้ๆ กันอยู่ แล้วท่าน สจ. เนี่ย ชดใช้ยังไง หรือว่ามีเงินก็โปรยไปเนาะ พวกบ่มีเงินนี่ก็ก้มเก็บเอาไป ในเมื่อเหตุมันเกิดขึ้นล่ะ เฮ็ดจั่งใด หรือว่าสิปลดเขาออกจาก สจ. ได้ล่ะ มันก็ต้องไปเบิ่งว่าท่านผู้กำกับนี่เข้มแข็งมาก เข้มแข็งน้อยปานใด ประชาชนอย่างเฮา เฮาก็รู้สึกว่าบ่สมควรให้คนแบบเนี้ยมามีอำนาจ เพราะว่าเขาลุกแก่อำนาจ เขาใช้อำนาจในทางที่ผิด เขาบ่กลัวเกรงแม้กระทั่งเสื้อหรือเครื่องแบบของตำรวจ ก็แสดงว่าเขาก็บ่ได้ย้านกฎหมายอยู่แล้วล่ะ หั้นเว้าในมุมนี้ เฮ้ย แฮ่งเบิ่งแฮ่งรู้สึกแย่ แฮ่งรู้สึกดิ่งพี่น้อง ดิ่งลงเหว ความรู้สึกของเฮาเกี่ยวกับความปลอดภัยในการใช้ชีวิตในการหยัง เฮาเหมือนกับว่าได้ย้อนไปอยู่ในยุค 100 ปีเลยพี่น้อง บ่ได้ว่าล้าหลังฝรั่ง 50 ปี 60 ปีแล้ว สงสัยสิล้าหลังไป 150 200 ปีละมั้ง แต่บางทีฝรั่งเองเขาก็มีปัญหาของเขาอยู่เหมือนกันแหละ เฮาอาจจะบ่เคยได้ไปใช้ชีวิต เฮาก็เลยบ่ฮู้ แต่ว่าซุมื้อนี้ข้อยว่ายากอยู่ กฎระเบียบมันบ่เข้มข้น ในมุมของข้อยมันบ่เข้มข้น คนมีอำนาจกะ นั่นล่ะ ผู้ใช้กฎหมายกะ ผู้น้อยเข้ามาตอนแรกก็สิดี แต่เจ้านายสั่ง เฮ้อ ยามใดยามไหน ลางเทื่อได้ยินคำว่านายสั่ง นายสั่งนี่ข้อยก็ถอนหายใจพืดพราดล่ะพี่น้องเอ้ย